สวัสดีค่ะ วันนี้เรามากันที่ สวนสุบินนะคะ มาตามกันเข้ามา เมื่อสักครู่เราไป จัดเต็นท์มาแล้วเรียบร้อย เอารถไปจอดเรียบร้อยค่ะ ตอนนี้ก็มาพาดูบรรยากาศภายในเนาะ นี่เป็นทางเข้าเลยนะคะ ด้านหน้า เนี่ยจะเจอต้นไหนเนี่ย ต้นดอกเหลืองๆ ไม่รู้ว่าชื่อว่าอะไร เจอป้ายและสวนสุบินค่ะ ถ้าเข้ามาก็จะเห็นเป็นอันนี้นะคะ เป็นลานอันนี้ก่อน ลานอเนกประสงค์ อันนี้บริเวณตรงนี้ ห้ามกางเต็นท์นะคะ ให้ใช้เป็นพื้นที่ส่วนกลาง นะคะ ก็จะมี องค์พ่อปู่อยู่ มาดูวิวกันค่ะ วิวรอบๆจะเป็นประมาณนี้ เนี่ยค่ะ ตรงลานอเนกประสงค์ก็จะวิวประมาณนี้ ส่วนพื้นที่กางเต็นท์นะคะ สามารถเลือกได้ทุกมุมเลย มุมตรงนี้ก็ได้ ด้านนู้นหรือว่าด้านตรงนู้นก็ได้ค่ะ
แต่เราอยู่ตรงไหนครับ
แล้วเราอยู่ตรงนี้ นี่เห็นไหมอันเนี้ย ตรงเนี้ยตรงเนี้ย
ขาวๆดำๆเนี่ย
ใช่ นั่นเรากางเต็นท์ตรงนั้น มาเราพามาดูส่วน โซนตรงนี้กันก่อน อันนี้ก็มีบ้านพักให้อยู่นะคะ สำหรับคนที่ไม่ชอบกางเต็นท์เนาะ ก็จะมีบ้านพักตรงนี้ แล้วก็จะมีบ้านแบบบ้านเป็นหลังด้านนู้นก็มีนะคะ แล้วก็
ตรงนี้มีให้ต่อไฟ
นี่ค่ะ จะมีรถเข็นให้ยืมด้วยนะ
1 คันถ้วนครับ
นี่รถเข็นบริการให้ยืม ค่ะ แล้วตรงศาลาตรงนี้นะคะ จะมีปลั๊กไฟค่ะ นี่เนาะ สามารถเราเสียบชาร์จแบตหรือว่าเสียบทำอะไรเกี่ยวกับไฟฟ้าได้อุปกรณ์ตรงนี้ไฟฟ้านะคะ มาตรงนี้ได้เลย แล้วก็อันนี้ก็เป็น โต๊ะไม้ค่ะ อยากนั่งเล่นพักผ่อนตามอัธยาศัยได้เลย ตรงนี้ เดี๋ยวพาไปดูห้องน้ำจุดแรกกัน ห้องน้ำจุดแรกนะ จะอยู่หน้าบริเวณทางเข้าสวนสุบินเลย ก็ มีอ่างล้างไม้ล้างมือค่ะโอเค น้ำไหลแรงโอเค แล้วก็ ห้องน้ำก็จะประมาณนี้นะคะ
อืม
ก็มี ห้องส้วมเนาะแล้วก็มี ฝักบัวค่ะ ไม่มีเครื่องทำน้ำอุ่นนะ ประมาณนี้ ทุกห้องอันนี้จะมีเป็นชักโครกนะคะห้องนี้มีชักโครก
น้ำก็สะอาดอยู่นะ
ห้องน้ำสะอาดสะอ้านอยู่นะคะ ใช้ได้ โอเค ค่ะไป
โอเคตรงนี้6ห้องครับ
1 2 3 4 5 ไปค่ะเดี๋ยวเราไปดูห้องน้ำจุดที่2กันนะคะ มีทั้งหมด4ห้องค่ะห้องน้ำเหมือนกันเลยก็มีชักโครกมีฝักบัวไม่มีเครื่องทำน้ำอุ่นนะคะ เดี๋ยวมาดูห้องน้ำจุดที่3กัน อันนี้ห้องน้ำจุดที่3ที่มีต้นแก้วมังกรข้างบน ที่เราเคยดูกันไว้ ต้นแก้วมังกรอยู่บนหลังคา
ตรงนี้มีหลายห้องครับ
ตรงนี้1 2 3 4 5 6 7 8 8ค่ะด้านนี้มี8ห้อง เดี๋ยวด้านหลังมีไหม
9ห้องครับ
9ห้องเหรอ ไม่มีตรงนี้ก็จะเป็น อ่างล้าง หน้าอ่างล้างมือตรงนี้มี 9 ห้อง
ห้องน้ำก็ สะอาดอยู่นะครับ
โอเคอยู่ค่ะ โอเค
มาดูกันว่าในแคมปิ้ง EP 1 ของเราจะรอดไหมนะคะ ทริปนี้ก็เป็นทริปที่เรามากางเต็นท์กัน2คนค่ะ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆ แนะนำหรือติชมกันได้เต็มที่เลยค่ะ
มือใหม่หัดกาง ผิดผิดถูกถูก เดี๋ยวพาดูข้างในเต็นท์ ที่เราจัดที่นอนไว้ อันนี้เราใช้เต็นท์ของ vidalido นะคะ ก็ข้างในก็กว้างมากค่ะตัวนี้ อันนี้เป็นไซส์อะไรนะคะ
XL ครับ
XL โอเค ประมาณนี้ ดูวิวที่เราจะได้รับ ตอนที่เรานอนอยู่ในเต็นท์ค่ะ เดี๋ยวจะให้ดูวิวนะ เรานอนอยู่ในเต็นท์ใช่ไหม แล้ววิวมันจะออกมาอย่างนี้ นี่ค่ะ มันว้าวมากเลย <sighs> เมนูที่จะทำวันนี้ก็คือ กะเพราเครื่องในค่ะ มาทดสอบทำกัน ไม่เคยทำเหมือนกันนะนี่ จะทดลองทำนะคะ อันนี้เป็นพริกกับกระเทียมนะคะ ที่เราเพิ่งตำมาสักครู่ ลองกันเลย
หอมฉุยนะครับ
วันนี้เรามีวิวที่แบบทำอาหารนะคะ ดูวิวข้างหน้าเรา
ผัดกะเพรา ย่างท่ามกลางขุนเขา
นี่ค่ะ มาดู เพิ่งนั่งหั่นเมื่อกี้เองไปซื้อมาจากตลาด79นะคะ หั่นไก่ลงไป กลิ่นหอมมากเลยค่ะตอนนี้
หิวแล้วครับ
เติมน้ำตาลทรายไปสักหน่อยนะคะ อันนี้เราห่อมาจากบ้านนะ อย่างละนิดอย่างละหน่อย มาดูใกล้ๆแล้ว หอมยังคะ
หอมทะลุจอครับผม
อย่างอันนี้ยังไม่ได้ใส่ ใบกะเพราเลย เมื่อกี้ที่ไปซื้อผักที่ตลาดมาคุณยายแถมอันนี้มาด้วย พริกหยวก เราก็เลยเอาใส่เล็บไปเลยแล้วกัน อ่ะ ไม่รู้จะมาทำอะไรนะคะพริกหยวก ใส่ไปในกะเพราเลย
แซ่บๆแน่นอนครับ ผัดกะเพราพริกหยวกครับ นี่ครับ
<laughs> นี่
เราสามารถถ่ายรูปได้ครับ
ใส่
ถ่ายด้วย
ใส่พริกแห้งไว้ให้ด้วยแหละ
ถ่ายดูด้วยถ่ายรูปด้วย
กลายเป็นกะเพรารวมมิตรแล้วค่ะตอนนี้ สารพัดอย่างที่เราใส่ไป
ตอนนี้มันถ่ายได้อยู่สว่าง
อืม อืม
ครับมีน้ำเก๊กฮวยครับผม
<laughs>
พอมีแรงครับ
กะเพราไก่ มา ใบกะเพราแล้วนะ นี่ เป็นผัดกะเพราแล้ว เมื่อกี้ยังไม่มีใบกะเพรา
สุดๆครับมื้อนี้ ตอนนี้ก็เริ่ม กี่โมงละ6 โมงครับ
6 โมงเย็นนะคะ
เขาเริ่มเปิดไฟ นี่ครับสมาชิก เต็นท์เราครับ วันนี้วันเสาร์นะครับก็ สมาชิกก็เยอะอยู่นะครับ เรากลับมาดูที่กะเพราของเรา
โอเคยังคะ
กะเพราป่าครับโอเค
<laughs> ปิดไฟแล้ว
บ๊ายบายครับกินก่อนนะครับ
เรียบร้อยแล้วค่ะ นี่ ดินเนอร์ของเรามื้อนี้ท่ามกลางหุบเขานะคะ โอ้ยไม่อดตายแล้วหนูทำกับข้าวเป็นอยู่เด้อ กะเพราเครื่องในไก่ค่ะ แล้วก็อันนี้หมูยอทอดเพิ่งทอดเสร็จเมื่อกี้เอง แตงโมมา เห็ดทอดค่ะ เดี๋ยวมื้อนี้ ขอซึมซับบรรยากาศนั่งทานข้าวดินเนอร์นะคะ ใต้ ธรรมชาติแบบนี้ก่อน ตอนนี้ มืดแล้ว กะเพราไก่ข้างในอร่อยไหมคะ
แซ่บครับ ใส่พริกแห้ง
ดูดิ <laughs> หมดเกลี้ยงเลยอะอะไรอ่ะเนี่ยอีกนิดนึงจะหมดละเมื่อกี้เต็มชามเลยนะ <laughs> แซ่บเนาะ ฝีมือหนูพอกินได้อยู่ใช่ไหม
สุดยอดครับหมดแก้ว
เธอคือภาพฝันในจักรวาล ของฉัน ดวงดาวส่องแสงวับวาวพบเจอ
เธอคือภาพฝันในจักรวาล ของฉัน ดวงดาวส่องแสงวับวาว
กด Subscribe ให้เราแล้วหรือยังคะ กดเลย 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 เพื่อเป็นกำลังใจให้เรา
งดงามไปหมด
ในการทำคลิปต่อๆไป ราตรีสวัสดิ์ค่ะ